แล้วไปดูคู่สุดท้ายนะผมเป็นคู่เบอร์ลี่เปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับเบอร์ลี่นะครับผมต้องบอกว่าในเรื่องฟอร์มอีกเป็นอีกหนึ่งทีมที่ฟอร์มย่ำแย่มากนะผมโดยการที่ชนะในบอลถ้วยเพียงแค่นัดเดียวคือชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์แต่ที่เหลือดูฟอร์มแย่หมดเลยครับโดยการที่นัดแรกเนี่ยแพ้ให้กับทางแมนซิตี้นะผมแพ้วิลล่านะผมแพ้สเปอร์แล้วก็นัดล่าสุดเสมอฟอเรสต์มาต้องบอกว่าเบอร์ลี่เป็นทีมทีมหนึ่งที่เจอแต่ทีมของหนักๆทั้งนั้นเลยนะผมทีมที่เขาแพ้มาเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้เรื่องแปลกเลยกับการกับทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะผมที่มีฟอร์มที่ย่ำแย่อย่างมากโดยการที่แข่งมาทั้งหมด6นัดเนี่ยตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเก็บชัยชนะได้เพียงแค่2ที่เหลือแพ้หมดเลยและเสียสกอร์ไปถึง16ประตูนะครับผมในพรีเมียร์ลีกเดียวเนี่ยก็เสียไปถึง12ประตูแล้วนะผมก็ถือว่าเป็นสถิติที่ดูย่ำแย่อย่างมากคือในรอบ36ปีเลยดีกว่านะครับผมในการที่เขาเสียประตูเยอะขนาดนี้และเป็นการเสียประตู3ลูกติดต่อกัน3นัดนะผมมาดูในเรื่อง head to head ครับนัดล่าสุดเนี่ยเจอกันในบอลถ้วยครับเป็นแมนยูชนะไปได้ 2-0 ก็เล่นในโอลด์แทฟฟอร์ดด้วยแต่วันนี้ต้องบอกว่ามาตรฐานเกมไปเยือนของแมนยูดูย่ำแย่เกินไปทางในเรื่องความพร้อมนะผมก็ดูไม่ค่อยดีเลยแม็กไกวนะผมวานบิซาก้าลุคชอมาลาเซียนะผมหรือจะเป็นแนวลุกอย่างแอนโทนีจาดอนซันโชก็ยังไม่พร้อมนะผมคือที่มีปัญหาอยู่คือ2ตัวเนี้ยนะครับผมเป็นตัวหลักด้วยนะครับผมแล้วก็จาดอนซันโชเนี่ยตอนนี้เหมือนแบบจะเป็นในหนึ่งคนที่จะถูกไล่ออกจากแมนยูนะครับแต่ถ้าให้มองในเรื่องมาตรฐานโดยรวมครับก็ต้องพูดตามตรงว่าแมนยูต้องปลดล็อกนัดนี้เท่านั้นถ้านัดนี้เขายังแพ้อีกเนี่ยดูมีปัญหาอย่างหนักมากนะผมแต่ถ้าให้มองในเรื่องมาตรฐานครับก็ต้องบอกว่าทางแมนยูดีกว่าครับแต่ผมมองว่าวันนี้มองสูงไปยังไงก็ดูสบายตัวครับเพราะว่าแมนยูมีปัญหาเรื่องแนวรับอย่างแน่นอนนะครับผมนัดนี้ผมเลยมองว่าสูงดูน่าลุ้นสุดอยู่แล้วนะครับผมนัดนี้ให้มองไปที่สูงคู่แมนยูได้เลยนะครับเอาวันนี้ก็คัดไปเน้นทั้งหมด3คู่นะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับผมใครที่อยากได้เพิ่มเติมตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับผมแล้วก็ 6:30 นเรามาเจอกันในไลฟ์สดนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มทางบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีนะครับ